กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ENDzk TV นะครับ และ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mini World Box Art นะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ Legio Gamer TV นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่กล่าวเลย ไม่กล่าว สวัสดีคุณผู้ชม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
<coughs>
วันนี้เรามาจะทำอะไรกัน
วันนี้
ใน Mini World
เราก็
สร้างอารยธรรม
มาสร้างอารยธรรมนั่นแหละ <laughs> เริ่มจากตัดไม้กัน
ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่า
ตัดไม้
หาต้นไม้ที่มันเตี้ยๆตัดมันไป ไม่สูงเกิน
ทำไมอ่ะเอาสูงๆแบบนี้ง่ายดี
ถ้าต้นสูงเนี่ยมันต้องอยู่บนสุดรถตัดลงมา
ไม้ฉำชาแดง
จุดเกิดเราอยู่แถวนี้
เล่เล่เล่ ข้ามไปอีกฝั่งไหม อีกฝั่งน่าจะใช้ชีวิตได้
แป๊บนึง ฆ่าไก่อยู่ฆ่าไก่อยู่
ฝั่งโน้นก็มีไก่
ไม่เอาไก่ไปไหน
<laughs> แล้วแต่นะฮะ
จุด
สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นกำลังจะตามมา
ไหน ก็เราเกิดอยู่แถวนี้แถวนี้เป็นจุดเกิดเราทำไมไม่อยู่แถวนี้
<laughs> จุดเกิดไม่ได้แปลว่ามันจะปลอดภัยเสมอ ถึงมันจะเป็นจุดเกิดแต่มันไม่ได้บอกว่ามันปลอดภัยนะ
ใช่
ว่ายน้ำเร็วจังวะ
ก็วิ่งไปเรื่อยๆมันก็โดดว่ายน้ำแล้วก็ไป
เออเนาะ โดดมันจะช้ากว่า
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนแรดปิด สวัสดีจอแรส
เจ้าแรด
ก็มันเหมือนแรดนะ
<laughs> อ๋อ ไอตัวที่ให้นมได้นะนะ
ใช่
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ก็จะมืดแล้ว พวกเราก็เลยมา หาถ้ำตรงนี้เพื่ออยู่รอดในคืนนี้กัน
เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำนะครับคืนแรก
เฮ้ย ตรงนี้มันคือ เฮ้ยเล่หลักฟิสิกส์ปลาอยู่บนบก
อะไร
ปลาอยู่บนบก
อะไร
มาดูดิ
ฆ่าฆ่าฆ่า
<laughs> ปลาอยู่บนบก
ฆ่าฆ่า ข้ามสุดถ้ำ
ปลาอยู่บน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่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 
โอ้ย
เห็นใช่ไหม
เห็น
เออ อ่าฮะ ฆ่ามันได้ละ เอา เลยทำอะไรอ่ะ
ฆ่าไก่ฆ่าไก่
ทำไมไม่มาช่วยกันเนี่ย
<laughs>
ฮะ
เนี่ย
ขุดเข้าไป
คือบ้านแรก เราจะอยู่ตรงนี้
เราต้องขุดเข้าไปเลย เราต้องให้ภูเขาลูกนี้กลายเป็นโพรง
โอเค
แล้วเราจะขึ้นไปได้ทุกจุด คืนแรก เราต้องขุด
ครับสามารถอุดน้ำได้ ยอดมาก
หลักฟิสิกส์ มันคือหลักฟิสิกส์ น้ำมากแพ้ไฟน้อย มันคือหลักฟิสิกส์เลย
ขุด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 
จุดจบของเราคือไปอวกาศ จุดจบ
ไม่ใช่จุดจบที่อวกาศมันจะต้องเป็นจุดจบอย่างอื่น ทำไมมันขุดไปไม่ได้เลย
ดีเอ็นคือที่ไหนอะ
ไม่รู้นะ
ถ้าเป็น
ทำไมมันขุดอะไรไม่ได้เลย
เน็ตช้าหรือเปล่า
ไม่นะท่าน เนี่ยดูขุดหินก้อนเนี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อแล้วฆ่าไก่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวขอไป setting
เอาเข้ามาอีกรอบ ได้ละได้ละ อย่าบอกนะต้องออกเข้าใหม่
ทุกรอบ
ทุกรอบแบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะ
เจ้าของห้องเน็ตไม่เสถียรนะเปล่า
รู้แน่ๆบ้าน
ถ้าขุดถึงแกนโลกแล้วไม่เจออะไรอีก
ยังไม่ถึง ลึกนะแกนโลก
พูดไปโชดไปเฉยๆ คุณมาลึก
เอาอีกแล้วขุดไม่ไหวอีกแล้วขุดไม่ได้อีกแล้ว
<laughs>
เกมนี่เนาะ
อย่าบอกว่าต้องออกจริงนะ
เนี่ยได้แล้ว
เราจะไม่ขุดไปตรงๆ ถ้าขุดตรงๆคือ สิ่งที่โง่เง่ามาก เราขุดไปด้านข้างดีกว่า เราต้องหาของให้เจอ
ของด้านบน ยอด แบ่งหน้าที่กันได้ดีมาก
<laughs>
ทีมงานคุณภาพ
คุณภาพมากเลย ตอนนี้ไม่รู้จะขุดไปทางไหนตอนนี้ ใช้ซิกเซนในการขุดต่อไปเรื่อยๆเออเลยแล้วมรกตมันพังจริงดิ
จริง
ถ้ามีเม็ดเดียวอ่ะ
ใช่
โคตรแย่เลยนะ
ขอโทษด้วย
รู้สึกแย่มากเลยนะ
จริง เดี๋ยวครับปิด แอปเหล็กก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอาลงไปให้
ใช้หลักการขุดใหม่ดีกว่า การขุดแนวดิ่ง แต่เราจะ
ไม่ต้องขุดเป็นขั้นบันไดลงไปให้ถึงทะโลก ยังไม่ทันไรก็จะมืดอีกแล้วเสียงแรกก็หาย ตอนนี้
มันต้องขุดแนวดิ่ง เพื่อประหยัดทรัพยากร
ไม่ต้องประหยัด ทรัพยากร มันมีเยอะอยู่แล้ว
ไม่ มันเร็วกว่า ถ้าขุดแบบนั้นมันช้า
แล้วเดี๋ยวต้องขึ้นลงแนวดิ่งอ่ะทำไมไม่ลงเป็นขั้นบันไดเลย
ไม่ดีกว่า ขึ้นลงก็ต่อบล็อกขึ้น
คน
นี้เราจะ
ไม่ เจอฐานเนี่ย
ตั้งนานเจอถ่าน
ฐานเดี๋ยวถ้าไม่ขุดฐานเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเป็นคนไม่เอาถ่าน
อ๋อ คนไม่เอาถ่าน
พี่ เป็นคนไม่เอาถ่าน
เป็นคนไม่เอาถ่าน คนเราเป็นชาติไม่เอาถ่าน
คนเนี่ยละคุณ คนไม่เอาถ่าน
ไอ้เนรคุณแผ่นดิน คนไม่เอาถ่าน
ขุดตรงไป
เจอไอ้นี่เลย
เออไม่มีอะไร
ไอ้สีฟ้าฟ้า
แร่เรดสโตนนี่ไงชื่อคุณ อยู่หน้าเนี่ย
มันมาหากันไม่ได้
ก็กำลังไปอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ขุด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 ช่วยกันขุดไปหากันบ้าง
มันจะได้เป็นทางขึ้นลง
ไอ้สีฟ้าฟ้านี่เยอะจัดอะ
มันได้เรดสโตนหรือเปล่า
จะบอกว่าชื่อแร่ redstone แต่มันสีฟ้าเลยนะ
ใช่
red มันต้องสีแดงดิ
ไม่มันก็เปรียบเสมือน redstone ไงเห็นไหมมันเป็นในพวกเครื่องมือไฟฟ้า
bluestone bluestone แค่นี้แหละ
ดู
เจออีกแล้ว
มันต้องใช้เหล็กขุดนะ
ยังไม่ได้เผาเลย แต่หินอะไรมีอีก
เอากับข้าวมากิน
เอาเล่ขุดหิน โหเจอถ่าน คนไม่เอาถ่าน
คนไม่เอาถ่าน
เลขขุดดินดิ
ขุดแล้ว
ไม่อยากขุดดิน
เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เห็นไหม
อะไรกลัวอะไร
เห็นไหมบอกแล้ว
จะแร่อย่างเยอะ อ๋อ
เดี๋ยวให้ขุดก่อน
ระวังลาวาตกใส่หัวนะ หยอดทีนี่หายเลยนะ เล่เอาเต้าหลอมมาไหม
ไม่ได้เอามาตัดได้
เออเดี๋ยว มีกล่องคราฟไหมวางตรงนี้เนี่ย ที่ช่องว่างที่ขุดไว้เนี่ย
อ๋อ ไม่มี
โอ้โหเตาคราฟเองอีกแล้วล่ะ ปั๊บ คราฟปั๊บ
ไม่มีเลย
คราฟปั๊บ
มันอยู่บนบ้านหมด เอาอาหาร แบ่งกันคนละนิด อ่ะโยนไปนู่นแล้วเนื้อแบ่งเนื้อด้วย
เดี๋ยว วางกล่องคราฟกันจึ๊บ
แร่นี่มันใช้ทำอะไร แร่ลิเธียมอ่ะ
ลิเธียม
ใช่
เอาไว้ทำโซเดียมก็ไม่ใช่
นี่กด
<laughs> มั่วละมั่วละ
หลักการทางฟิสิกส์และหลักการทางเคมี
โอเค แล้วก็วางปุ๊บ เราก็จะได้แร่เหล็กมา เผา
มีลาวาไหม แต่ลาวาเผามัน สะดวกกว่านะ
ถ่าน เอาถ่านนี่แหละ อ๋อ ถ่าน
ปลาไม่มีสักตัว
ก็ไปฆ่ามันทำไมอะ
ไม่ฆ่าแล้วจะเอาอาหารไหนมากิน
เราก็ต้องไปบิณฑบาตขอเขากินอ่ะไม่ใช่
ไม่ฆ่าแล้วเราจะไม่มีอาหารนะ คิดดูนะระหว่างอดตายกับ สงสารนะไหนจะได้กว่า
โอเค ตอบ
ในที่สุดก็เช้าจนได้ ปลาจ๋าปลา ปลาหายไปไหนกันหมด
โอ้ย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 ลาวาลาวาเลยลาวา
ลาวาก็แค่ครับถังไปแล้วก็ตักมาในการเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้
เละ
จะได้ประหยัดถ่าน
พูดง่ายๆอะไรแล้ว
ใช่พูดง่ายๆ ขี้เกียจมาตัดไม้อ่ะมันจะทำยังไงให้มันได้ไม้เร็วๆ
เออ เจอลาวาจนได้เลย คอน
แป๊บนึง เดี๋ยวทำออกซิเดียน
ทำถังมานะทำถังมาทำถังมาฮะเจอลาวาแล้วเจอลาวาแล้ว
มันต้องเอา
เจอแล้ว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 
ถังเหล็กอ่ะจะตักได้ถังไม้ตักไม่ได้
ก็เอาถังเหล็กนั่นน่ะแต่ตอนนี้เจอลาวาแล้วไงดีใจ เป็นสิ่งที่ตามหามาโคตรนาน
อย่างกับมันแลเหมื
แหล่มาก ตอนนี้รู้สึกว่าแหล่มาก
อนเพชรเลยเหมือนไดมอนด์เลย
กูไอ้ที่ไม่ใช่คนธรรมดากูคนธรรมดานั่นแหละ ไม่ได้ติดยาท่านเนี่ย
คนธรรมดา
ตอนนี้คือไม่นอนนู่นก็นั่นจนยันเช้านั่นน่ะ ไดมอนด์ เอาไม่ตอบ ไดมอนด์นะไดมอนด์
มีไม่เจอไหมไดมอนด์ ขุดมาแต่เช้าได้ไม้แค่10 กว่าอัน
แล้วเลทำเสียงอะไรเนี่ย
<laughs> ไปลอกเลียนแบบเสียงเขามา มันไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่รู้
น้องหมูน้องหมู
น้องหมาน้องหมา
ในเนื้อน้องหมูมาแล้ว ตัดไม้ทำลายป่าต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกครั้งนะครับกับการตัดไม้หลังจากตัดไม้เสร็จ
เร็ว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 
อะไร
เอาน้ำมาเอาน้ำมาตอนนี้รอเลย
เดี๋ยวกำลังไปไม้ไม่ตัดแล้วช่างเถอะ เดี๋ยวกันนะเอาน้องหมูกันไม่มีข้าวกิน เราต้องฆ่าสัตว์ประทังชีวิต ทำไมยังไม่ทำฟาร์ม
มัน ยังไม่ใช่เวลาเลย
น้องหมู
นี่ นี่
วิ่ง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 4x100วิ่ง
ผมละท้อ
<laughs> มีเพื่อนแบบนี้ละท้อ
โอเค
ได้ ได้สักที่ไหน ไม่กันเลย
นี่เลยหินเนี่ยอยู่เนี่ย
เจอ
เราต้องเช็คดูก่อนว่าแถวนี้มีลาวาไหม ปะนี่ไงที่ของที่ทำนั่นนี่
เย้
เอาเลยเอาเลยสร้างครับครับครับ
ต้องกลับ
เราจะต้องตามลาวาไปเรื่อย
แป๊บนึง ย้อนกลับ เชื่อเถอะอีกหน่อยคงหลงทาง
ๆไม่หลง เราก็อยากขุดทางเพิ่มเลย หรือเปล่าไม่รู้อะขุดไปเรื่อยๆเนี่ย
นั่นไงอีกหน่อยคงต้องลง
เล่
ว่า
ไม่มีอะไรอะเจอหินเดิมๆ ว่าแต่เรายังไม่เจอทองเลย
เหล็กสาม เหล็กเหล็ก เหล็กไม่มีเหล็กไม่มีเหล็กเข้าหมดแล้วนะ ต้องกลับไปขุด
เอามาเผาไหมจะเอาไหม
เอาเดี๋ยวต้องเอาเตาไปกับเตา
เอาเตาเผามานี่เลยดีกว่าเพราะเราสามารถตักไดมอนด์ได้
เตานะ แล้วก็เอาไม้ไปทุบเอง ไม่หลับไม่นอนในกี่วันกี่เดือนกี่ปี
ฮัลโหลเมื่อไหร่จะมาเหรอครับโอ้โห
จะมีกินข้าวก่อน
ทางนี้ก็หิวเลือดก็ลดด้วยเอาเลตีเมื่อกี้
กัน ท่านนึงเดี๋ยวเอามาไปฝาก
เอาไว้พักหน้าเราค่อยไปตะลุยข้ามหมีแล้วกัน
เอาไว้
คลิปนี้เล่เจอแล้ว
เจออะไรเจออะไรเจอ
มรกต
แป๊บนึงขุดเลยขุดเลยมี
โอ้โหได้มาแล้วโอ้โหเลเวล1เลยเห็นไหม เพิ่งเลเวล1เองอะนี่เพิ่งเลเวล1นะ
เลเวลหนึ่งแต่เช้าแล้วนะ แล้วก็นะตรงนี้มาทวายอยู่มือขวา เตา
การทำเหมืองที่ประสบความสำเร็จ ทำจนพ่อจนแม่โคตรพ่อโคตรแม่ในตอนนี้
ตก
ได้ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ปึ๊บ เอา แฮมสเตอร์ยอน
กล่องหนึ่งสอง
ได้ทำไมไม่เอาไฟนั่นออกมันช้าจังอย่างหมู ยากมาก
ตัวนึง
ขออีกชิ้นหนึ่งโอเค เอาชิ้นนี้ไป
หยุดการบันทึกอีกรอบนึงแล้ว มากด
ต้องขั้นไปเป็นรอบเป็นรอบเหรอ
ไป
ได้เอาหมูชิ้นนั้น
แป๊บนึงต้องการเหล็กต้องการขอเหล็กมีเหล็กไหม
อ๋อพอแล้ว6ก้อนแค่นั้นแหละ เลยเบียดอะ เลยหยอดเร็ว
ไม่
เอาไฟลงไป เทน้ำลงไป
ไม่เท
เอา
เราจะตักลาวาใช้
ไม่เทน้ำลงไปเราจะได้ลงไปหาเหมืองทำเหมืองต่อเลย you know are you okay
ก็ เห็นไหมมันเป็นเห็นไหมมืดเลยเห็นไหมเป็น obsidian อีกขุดยากอีกกว่าเดิม
ก็ต้องเป็น obsidian อยู่แล้วนี่เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปต่อ มันต้องเจออยู่แล้ว นั่นน่ะ
ไม่มันต้องใช้เครื่องขุดเจาะ
ไม่ถึงด้านล่างอะลาวาไหนเห็นไหม เล่ diamond ยังงอมมาแต่พักเกอร์
มันต้องใช้เครื่องขุดเจาะ
ไม่มีน้ำแล้วเหรอเทน้ำอีกรอบหนึ่งดิ เทเราจะต้องได้ diamond เราจะเอาไอ้นั่นน่ะ ออสเตรเลียนห้ามตักน้ำออกห้ามตักน้ำออก
ตักแล้ว
โอเคแล้วเมื่อกี้ถ้าลาวาไหลมานี่ตายห่าเลยนะเลย
เราต้องดูลาวาอยู่ตรงไหน
อ่ะอยู่โอเคเลยข้างล่างเลยข้างล่าง
ไหน
โอเคดับแล้ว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 
ถังนั้นได้ยัง เหล็ก แล้วถังเหล็กจับเลยถังเหล็ก
หาลาวาอย่างเดียว
ตัดท่อนไม้ ไม่ ชีวิตตัดท่อนไม้ไม่ได้จริงๆ
เละไม่เจออะไร โลกประสาท
โรคประสาทแดก
เราจะต้องได้ diamond กี่อันนะถึงจะสร้างไอ้ของ obsidian ได้
ผู้เล่นอยู่บัญชีดำ เอ้าทำไมอยู่บัญชีดำอ่ะ
บัญชีดำยังไง
ไปแค่ไปตักระบายเอง เนี่ยมันใช้ไม่ได้
ไหนอ่ะ อ๋อก็ได้
อ๋อไม่มันเทไม่ได้
มันอยู่ในนั้นแล้วนี่โอ๊ยโอ๊ย เล่อยากมันไปเรื่อยดิ
ไม่ได้กดไปเลยนะ
แล้วใครตีอ่ะ
ไม่ได้ตี มอนเตอร์เปล่า
monster ไหนอ่ะมันไม่มีเลยไปคนต่อไปเราต้องหา diamond ภารกิจของเราคือยังงม motherfucker ไม่ใช่ diamond ก็คือ diamond
เห็นไหมบอกแล้วกดเหล็ก กดเหล็ก
บอกแล้วเลยเราต้องตามลาวาไปเราถึงจะเจอ diamond ยังงม motherfucker
อยากได้เหล็ก
คนเรานี่เนาะคนหนึ่งอยากได้สิ่งหนึ่ง คนหนึ่งอยากได้สิ่งหนึ่ง
เห็นไหมด้านล่างมันมีทางมีลาวา โอเค
<laughs> โอเคแล้วก็เทน้ำต่อไปเรื่อยๆแผนกเก็บน้ำเทน้ำ
เราจะทำน้ำ infinity จบ
ไม่งั้นเลก็เอาถังน้ำมาหาให้ผมก็ได้เนี่ยมา
ก็ทำ
เอาถังน้ำมาให้ผม มันจะได้ง่าย
อ่ะอยู่นี่ละ อยากได้เหล็ก
อยากได้เหล็กใช่ป่ะ
เอาเหล็กมาเผาใช้งาน
ไม่มีเลย อยากได้สัตว์เลี้ยงโอ้โห
อ๋อครับวันนี้ก็ขอ เหล็กหน่อย
<laughs> แต่ก็ได้ว่าจะปิดคลิปแล้ว
ไม่อยากปิดอยู่ อยากปิดอยู่นะ สำหรับผม ก็แบตจะหมดแล้วนะ แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้ว จะเอาไงจะปิดคลิปก่อนไหม ฮัลโหล มา
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ สำหรับวันนี้เราก็ได้
เอา วันนี้ก็
แร่อะไรต่างๆมาเยอะมากและยังไม่ได้ขุดอีกเยอะเลยนะครับก็ ไว้คราวหน้าเราจะมาขุดเหมืองต่อเพิ่มนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วนี่คืออะไรอะไรโอ๊ย เจ็บชิบหายเลย
โอเค